เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้อีกจุดหนึ่งนะคะที่นักท่องเที่ยวทะลักมากก็คือถ้ำนาคา
โอ้โฮ ตอนนี้นี่กำลังแบบ
ตอนนี้กลายเป็นแบบฮิตมากเลยนะ
เป็นที่นิยมเลยนะ
เดี๋ยวนี้คิดจะไปนะแต่ว่าวางแผนเอาไว้ตั้งแต่ตอนก่อนโควิดแล้วก็ไม่ได้ไปสักทีแต่ว่าพอเห็นจำนวนนักท่องเที่ยวตอนนี้แล้วก็ยังต้องยั้งเอาไว้ก่อนเนี่ยนะคะคือเรื่องของถ้ำนาคากว่าจะขึ้นไปได้เนี่ย
เออ ครับ
มันจะต้องใช้เวลาและความศรัทธามากนะเพราะมันจะต้องใช้เวลาในการเดินขึ้นไปหลายชั่วโมงนะคะแล้วก็พอจะไปถึงตรงนั้นปุ๊บไม่ได้ว่าเข้าได้เลยนะคุณปรเมศต้องยืนรอ
อืม อืม
เพราะว่าเขาจะจำกัดจำนวนคนที่เข้าไปตรงจุดที่เป็นไฮไลท์สำคัญเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามาเลยเกิดปรากฏการณ์นักท่องเที่ยวตกค้างอยู่ข้างบนตามข่าวบอกเป็นพันคน
อ๋อครับ อืม
แต่รัฐมนตรีบอกว่าไม่น่าใช่เพราะว่าก่อนที่จะไปเข้าสู่ไออุทยานต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันต้องมีการลงทะเบียนล่วงหน้าแต่ว่าในการลงทะเบียนล่วงหน้าของที่ถ้ำนาคาเนี่ยเขาจำกัดให้วันละห้าร้อยคน
ครับ อืม
คือมีทั้งส่วนที่ลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยแล้วก็ส่วนที่ walk in ด้วย
ครับ
ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆรัฐมนตรีก็ไม่แน่ใจเพราะว่ารัฐมนตรีเนี่ยได้รับรายงานตัวเลขว่าห้าร้อยแต่ว่าตามข่าวรวมถึงไกด์เกยที่อยู่ในพื้นที่บอกว่าติดค้างข้างบนเป็นพันคน
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่รัฐมนตรีต้องไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะคะ
ครับ
อุทยานแห่งชาติภูลังกาว่าตกลงแล้วเนี่ยปล่อยปละละเลยให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปข้างบนจนเกินอัตราที่กำหนดหรือเปล่า
อืม
นะคะมันเกิดสิ่งที่คือพอขึ้นไปปุ๊บอย่างที่ฉันบอกนะคะว่าคนจะต้องรอรอจะเข้าไปสักการะข้างในเนี่ยแต่ทีนี้กว่าที่จะใช้เวลาขึ้นไปก็หลายชั่วโมงกว่าที่จะรอคิวในการเข้าไปสักการะและกว่าที่จะลงมามันมืดค่ำพอมันมืดปุ๊บเนี่ยมันก็อันตรายแต่ก็ยังมีคนเดินลงมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเนี่ยพอคนมันเยอะอ่ะมันก็ไม่อันตรายเท่าไหร่แต่ปัญหาก็คือว่ามันมีจุดที่เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นบันไดแดงบันไดแดงเนี่ยมันเป็นบันไดลิงอ่ะคุณ
อืม พอมืดปุ๊บเนี่ยอันตรายแล้ว อืม ครับ อ๋อ
แล้วมันเป็นแค่จุดเดียว
ครับ
ถ้าจะขึ้นจะลงเนี่ยมันจะต้องใช้แค่บันไดนั้นทีนี้พอจะมีทั้งคนขึ้นและคนลง
คือก็เหมือนรถไฟอะ ต้องรอสับรางกัน
ต้องรอสับรางปัญหามันอยู่ที่ไอ้ตรงคอขวดตรงนี้ค่ะมันก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งเนี่ยก็ติดค้างอยู่ข้างบนก็ลงลงมายังไม่ได้มีคนนึงเนี่ยเขาบอกว่าเขาขึ้นไปถ้ำนาคาเนี่ยเริ่มขึ้นตอนเจ็ดโมงครึ่งนะคะลงจากเขาเนี่ยประมาณบ่ายสามกว่าๆถึงข้างล่างกี่โมงรู้ไหมคะสามทุ่มค่ะ
อ๋อ ครับ โอ้โฮ
เนี่ยนี่ขนาดขึ้นไปเจ็ดโมงครึ่งนะคะและนักท่องเที่ยวคนอื่นที่ขึ้นไปสายกว่านั้นเนี่ยอันนี้ไม่แปลกที่จะมีการติดค้างอยู่ข้างบนแต่ว่าประเด็นนี้ก็อย่างที่บอกว่ารัฐมนตรีบอกว่ารอได้รับรายงานได้รับรายงานว่าเป็นห้าร้อยแต่ว่าจะต้องไปตรวจสอบสถานการณ์จริงว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีเกินกว่าห้าร้อยจริงหรือเปล่าเพราะถ้ามันเกินกว่านั้นจริงๆเนี่ยจะต้องมีการไปสอบสวนตรวจสอบอะไรทวนความกันต่อไปนะคะ
ครับ อะฮะ